เป็นช่วงหายใจฮะ
นี่เราจะไปไหนกันครับผู้การเนี่ย
ไปกบินครับแล้วก็เข้าจันทคามแล้วเข้าไปตัวจังหวัดปราจีนแล้วครับผม
เรา วันนี้เรา
เราจะไปพักค้างคืนแถว
ภารกิจเราเป็นไงมั่งวันนี้
วันนี้สำเร็จดีครับรู้เรื่องไปด้วยดีนะครับ
เราก็ด้วยความที่เหนื่อยล้าเนาะ จะได้เหนื่อยล้าทีเดียวจะได้นอนพรุ่งนี้เช้าจะได้ตื่นสายๆตื่นสัก
จ้า จ้า
3-4 โมง 5 โมงเราก็ค่อยขยับรถเข้าไปข้างในเนาะ
ได้ได้
เพราะว่า อะไรก็ไม่น่าห่วงแล้วได้คุยหมดแล้ว
ได้ภารกิจเสร็จแล้ว
ภารกิจเสร็จแล้วก็เลยตอนนี้ก็เลยเราจะต้อง กลับว2ว4เดิมเนาะ
อ่าใช่
แล้วก็ว24เวลาเดิมที่
ก็ไปหาเพื่อนฝูง
ไปหาเพื่อนรักที่ ปราจีนเนาะ
จีนใช่ที่ปราจีนครับ
ที่ประจันตคาม
อ่า
เพราะว่าเรามานอนที่นี่พรุ่งนี้เช้าเราก็ต้องกลับไปอีก สู้เรา ไปโน่นก็อีกสักพักหนึ่งถึงแต่เราก็ได้นอนยาวๆมันก็ได้คุ้มกว่าถูกไหม
ใช่ ถูกต้องครับ
เมื่อกี้ก็ไปดูที่พักแล้วก็ เลยตอนนี้ก็เลย พิกัดก็หมายเดิมครับจะต้องกลับปราจีน ไปประจันตคามหาเพื่อนรักอีกคนหนึ่ง เพราะว่าภารกิจเราก็น่าจะไม่น่าจะมีอะไร รอความพร้อมก็น่าจะโอเคสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีทริปนี้ก็ ภารกิจเราก็มีเจอปัญหาอุปสรรคบ้างคนอ้วนอาจจะผอมคนผอมอาจจะอ้วนมั่งหิวข้าวมั่งอันนี้ก็ ต้องขออภัย ถ้ามีความผิดเกิดขึ้นผมก็รับผิดแต่เพียงผู้เดียวนะผู้การนะ
อ่าได้
ก็ ถึงเพื่อนถึงปัจจันตคามเราค่อย ว่ากัน ขอบคุณทุกการเดินทางเพื่อนรักวันนี้มากันทั้งวันมาตั้งแต่ตี 5ขับรถไปยันจะทุ่มหนึ่งอยู่เลยยังไม่ได้หยุดเลย <laughs> ไม่รู้อะไรมั่งต่อมีอะไรมั่งแต่ก็กราบคารวะหัวใจของเพื่อนแล้วก็ครอบครัวทุกคน ที่มาด้วยกันในทริปนี้ เราต้องผ่านมันไปได้ในช่วงที่ชีวิตเราจะต้องเปลี่ยนผ่านไปเจออุปสรรคอะไรหลายๆอย่าง เราก็เป็นที่พึ่งให้กันและกันเป็นที่ปรึกษาให้กันและกัน ใช่ไหมผู้การผมคุยอยู่คนเดียว
ก็ ใช่ใช่ใช่ครับ
เอาผู้การคุยอะไรมั่งอ่ะ
ก็ถือว่ามาแล้วเราก็ได้อะไรดีๆเยอะ ก็คืออยากเรามาแล้วเราได้ สัมผัสสิ่งที่มันเราไม่ได้สัมผัสมานานแล้วนะไม่ได้ออกจาก ที่พักมานานแล้วไม่ได้ออกมาเดินทางมานานแล้วก็มาเที่ยวกันนะมันก็มีความสุขดีอย่ายึดติดอะไรมากนะมาแล้วเราทำใจให้สบายนะได้เจอเพื่อนเจอฝูงเจอสิ่งที่รอบข้างเรานะเจอเขาเนี่ยโอ้โหสำคัญมากเลย
อืม อืม อ่า
เออนะครับก็ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณมากนะครับ
กดเนาะ
ที่พี่ใหญ่มาด้วยกันเนาะ
มาด้วยกันเพื่อนกันมีอะไรก็ปรึกษาหารือกัน
โอเค
หนักนิดเบาหน่อยบางทีมันอาจจะถูกใจมั่งอาจจะผิดใจบ้างก็ให้อภัยกัน
ใช่ใช่
เราเพื่อนกัน
กฎของธรรมชาตินะครับว่า
กฎของธรรมชาติเพราะว่าเราก็ไม่ใช่เด็กตีตูดลายแล้วก็ร้องไห้ขี้แยเข้าบ้านมันก็ไม่ใช่เพราะว่าเราก็ผ่านโลกมาพอสมควรแล้วตอนนี้ก็47กันพอดีอายุนะฮะ
จะ นะ <laughs> โอเค
ก็ยังหนุ่มยังแน่นกันอยู่ก็เลย ก็ไม่น่าห่วงอะไร ก็คงต้องไปอีกนาน
ยังแข็งแรงอีกเยอะ
เออเอา
เรายังมีเวลาสู้อีกเยอะ
ครับขอบคุณทุกการเดินทางขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
จะ